สบายดีพี่น้อง
แม่จีก็นึ่งมาลุกมาพรมลูกพรมเต้านะพี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวนึ่งน้ำหนูการนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ค้างแล้วเรียบร้อยว่ากุ้งการหนาวแห้งกว่าซานแถวนี้
สบายดีได้หนาวเลยนี่
<laughs> หนาวว่าซั่นพี่น้อง
บ่ได้สบายดีได้มื้อนี้
เพิ่นก็สบายดีบ่ได้ว่าซั่น อันนี้ก็แม่นอันไผ่เนาะพี่น้อง ใส่ถ่าน
นะไม่ไพ่ว้าวไปเลยละบาดนี้ โตมันยัง
อันนี้ก็คนทีมงานเฮาเนาะตื่นมาทุกคนเลยได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องแน่
<laughs> ตื่นหมดแล้ว ข้าวเฮาก็นึ่งสามเตาเด้อพี่น้อง อันนี้เตาหนึ่ง อันนี้เตาสอง อันนี้เตาสามเด้อพี่น้อง ล้างถ้วยพี่น้องเสื้อกันลูกก่อน
เอออันเขาซอยไว้ให้เราก็ได้ เขาซอยไว้ให้เราก็ได้ ซอยเราได้ย่านบ่ทันบางเทื่อก็
ต้องให้ลาบให้เด็กเขาแล้วสิจับ
ทัน แล้วเราก็มาแล้วเนาะ
จะนอนแล้วก็มาแล้วนี่ ลาบอันนั้นนะลาบพาเข้าเฮาอันนั้นนะน้อม
เฮาแม่เขาออก
พาเข้าน้อยเออ
น้อย ตอนแรกมาซอยไว้รถ
เออพาเข้าน้อยนะ
เออนั่นน่ะจับ
เจ้าสี่เจ้าสามเจ้า
เหล้าขาวมีแล้วเคยซื้อมาครบแล้วเหล้าขาวซื้อมาแล้ว ซื้อมาเรียบร้อยแล้วสองพุ่นสองขวด5,000นั่นเด้เหล้าขวด5,000ซื้อมาครบแล้วไปวันนี่เหล้าขาวข้าวต้มขนมซื้อมาครบแล้ว
เดี๋ยวมันเป็นขากล้องไปแล้วจับจึ้งเลย
โอ้หนาว
ยามเช้าหนาวขนาดนี้ เสียงลมไหมพี่น้องฟังเสียงลมพอแน่
ลมแห้งเลยเลยบุดบุด
ยายยายแก่แก่มาจากคน
เฒ่าแก่กับเฒ่าแก่ทั้งไทยยิ่งทั้งผู้ชายบ่เกี่ยวเลย
เออแก่
เออ ใช่บ่เมียไว้ เบ้าไว้เมีย
ได้ยินเสียงเขาเจ้าของไว้เด้อ
ชาวรุ่นต้องนำมา
มันหนาวอันพดดีนะ มีไฟพี่น้องหนาว
ตั้งห้ามันบ่เกี่ยว
หนาว
เอาแล้ว บอกให้มาตอนแรกเช้าแล้ว ตอนเช้าวันที่ออกมา
เตือน
ผมเตือนครับที่ลืม แล้วก็ข่าว
พี่น้อง
ข่าวยังเราก็
อะไรนะตามพี่น้อง หนาวแห้ง หนาวขนาดเลย ตั้งไปอยู่ต่างประเทศ มันเป็น9 องศาหมดเลย 9 องศานี่มื้อนี้ เดี๋ยวนี้
ไปลองซื้อเครื่องว่าแล้วก็จะอ้น ไปเจอนางหก ไปทางลูกเราที่นางแม่เมียไปเบิ่งคือ
มันบอก น้องในย่านในถึงนี้บอกนะ คนข้าวโพด
ขายเครื่องตลาดละแปดซื้อเครื่องมาลาย ก็สมุกและขายเสือจะไปอยู่ใช้
ข้าวเฮากันนึ่งสามหวดพี่น้อง มันเพิ่นอายแล้วสนอมก็สิสวย แม่น้อยก็ได้มาแต่ตลาดพุ่นใดพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีรอบสองแม่น้อยว่า หนาวเพิ่นว่า
เย็นแรงเลย
แม่เนาะ ลมโตนมาดิ ได้ยินบ่อยู่หัวหน้าเจ้าหาเสียงมาลมตูดตูดตูดมา ป้าเช้ากับฝนตก ข่อยว่าเสียงมัน
นี่ย่างไปหน่อยหนึ่งนี่ ป๊าดโต วูบวูบไป แรงนอน
บ่ เพิ่นให้โทรเอาเพิ่นว่า
ห้องเลยย่างไปห้อง
บ่าวกงใส่เสือร้องไห้เด้อ โอ้ จุไปยังนี่
เตรียมสิจุแล้วนี่
บ่าวกุ้งก็ได้ปิ้งแล้วพี่น้อง ไผก็คักขนาด ปิ้งเสือฮ้องไห้ ล้างถ้วยต่อจ้ะพี่น้อง จะน้องจะได้สองน้ำเด้อ บ่าวแพนพาเพลินเฮ็ดหยัง
ซ่อมรถ เฮ็ดแจ่วพี่น้อง เฮ็ดแจ่วดี
เฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแจ่วกินกับเนื้อเสือฮ้องไห้
บ่าวแพนพาเพลินเอาแต่เช้าค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เสือฮ้องไห้ว่าซั่น พี่น้องพังเบิ่งเสียงลมเด้อ อู้อู้มาขนาด เบิ่งใบไม้ตีงยอกๆ อยู่ หนาวแฮง ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวของขึ้นอ้ายเนาะแม่เจ๊ สิพอสวยแล้วเนาะ สวยแล้วสาวน้อมสิไปเซอะวันนี้ ບ່າວກຸ້ງໜາວຊະເຫຼືອເກີນ ບ່າວກຸ້ງນີ້.
ຢືນສັ່ນເລີຍ.
ອັນນີ້ກະງານເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄັກໆອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ. ອ້ນ ນ້າ AN ພາສາ ພາຂັນ ພາຂວັນສອງຊັ້ນ ມີຂະໜົມ ຂະໜົມ ມີດອກໄມ້. ອັນນີ້ກໍພາຂໍ ພາວາງອັນແຫວນກັບເງິນອັນນີ້. ຂັນໝາກອັນນີ້. ອັນນີ້ກໍຂັນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ສາວນົກກໍຊິໄດ້ຄູ່ບ່າວນົກມານອນພີ່ນ້ອງ. ປັດເຮືອນປັດຊານ ກວາດເຮືອນກວາດຊານບາດນີ້. ລົມພັດຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ສຽງໂຕນມາແຕ່ພຸ້ນ ອູ້ມາ. ເຕັ້ນມາສະຫຼົບໃຫ້ມັນເຊົາຮ້ອນໄປຫຍັງນີ້ ກະມາຍ່ອງນີ້ເນາະສາວນົກ. ປັ້ນຂ້າວແຕ່ເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ຂ້າວເຮົາກຳລັງຂຶ້ນອາຍເດີພີ່ນ້ອງ. ສຸກຫົວໜຶ່ງແລ້ວ ສຸກແລ້ວອັນນີ້. ມາແມ່ ຊິຍໍໄປໃຫ້. ແມ່ຈີກໍເປັນທຳການຊ່ວຍເດີ. ວຽກເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະສາວນົກເນາະ. ວຽກເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ຂະເຈົ້າ ຂະເຈົ້າເຮັດກິນ ຂະເຈົ້າເຮັດບໍ່ຄູ່ຢ່າງ. ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວກໍລ້າງຜັກລ້າງອັນໃຫ້ຂະເຈົ້າ ແລ້ວກໍເປັນອັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ວ່າມີກຸກມາເຮັດແລ້ວ ມີແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າໄວ້ໃຫ້ຂະເຈົ້າ ແລ້ວກະລ້າງຜັກ ລ້າງຜັກ ແລ້ວກະກຽມເຄື່ອງອຸປະກອນໃຫ້ຂະເຈົ້າ ຂະເຈົ້າມາເຮັດຂອງກິນ. ບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອື້ອຍອ້ນເຮັດໃຫ້ສຳບາຍນະງານນີ້ ບໍ່ເຮັດໃຫ້ຍາກ.
อาหารหอดยามเช้า
แม่จีก็ลองซิมอันเพียงก็เสือฮ้องไห้เบิ่งเพิ่นว่า แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บพี่น้อง
<laughs> ละลายในปากเลยเสือฮ้องไห้
ยอด
<coughs> สุดยอดสมราคาเลยเนาะ
ฮ้อนหนาวโอ้ย สุดยอดเลย
<laughs> แป๊บเดียวนึงได้กาหมดเลย เสือฮ้องไห้ปิ้ง
คิดก็คิดให้สับสุดนี่แหละ ประเพณีลาวเฮา นี่คือขนาดมักหลายแบบ
มาได้ไม่ลาย กิน
เออ เอิ้นแม่ลายแน่
หนาวบรรยากาศ
แม่ลายเอ้ย มาเด้อ มากินข้าวอันปิ้งเสือฮ้องไห้นำแม่จี๊ดเด้อแม่ลาย FC หมดสุขุหมดสุคน
เคยกิน กินผู้เดียว จ้ากินหมดเลย
แม่ <laughs>
เอามาลายนะ
เออ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง ฝากช่อง
บ่าวโก
น้องพาแซบ แล้วก็กุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์ บ่าวแพนพาเพลิน บ่าวแพนสาวนุก แล้วก็พ่อหวัน TKS น้องนัดพ่อหวันแม่น้อย แล้วก็
อ้นมหาไซ
พ่อแอน
สาวนางน้อยนางใหญ่ผู้ไทยเด้อพี่น้อง ลีสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เอาแล้ว ขอขอบใจ